สวัสดีครับ G-Devil Shop Superbike นะฮะ นี่วันนี้เรามีเจ้า อาร์ วัน Alien อันนี้เป็นลูกค้าเก่าของเรานะ ลูกค้าที่เคยซ่อมกับเราตั้งแต่ เออสักพักแล้วแหละนานแล้วคันนี้ แล้วก็ ตอนนี้มีอาการที่ลูกค้าให้เราไปรับมาก็คือน้ำน้ำรั่วนะครับ นี่ไงรอยน้ำนะนะ น้ำมันไม่รั่วมันพุ่งขึ้นมาเลย เหมือนเหมือนหม้อน้ำแตกหรือสายสายน้ำรั่วอย่างนั้นนะฮะลูกค้าแจ้งมานะ เราจะถอดเช็คดูว่าฝาหม้อน้ำหรือตรงไหนมีปัญหาหรือหม้อน้ำมันรั่วนะโอเคถอดชุดข้างออกมาแล้วเช็คดูปุ๊บเรากรอกน้ำเข้าไป น้ำพุ่งปี๊ดเลยนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่อะไรนี่ นี่ นี่นะครับ เนี่ยหม้อน้ำมันแตกนะครับนี่นะเป็นรูโบเลยนะ ตรงนี้มันเป็นขายึดพัดลมนะอืม เรียบร้อย นี่คือรูที่มันแตกนะครับหม้อน้ำแตกมาจุดยึดน็อตนะพอขาพัดลมตัวนี้มันหักนะครับนี่สนิมมันกินนะนี่ขามันหักนี่มันหักแล้วพัดลมพัดลมมันสั่นได้นะผมมองว่าพอมันสั่นไประยะยาวมันก็ทำให้หม้อน้ำอันนี้ได้เพราะมันร้อนด้วยนะอืมน่าจะต้องเปลี่ยนพัดลมด้วยหนึ่งตัว ข้างนี้ไม่ไม่หักข้างนี้หักหรือเปล่าไม่หักนะดูแล้วไม่หัก นี่ใบพัดมันหักหมดแล้วนะครับ เพราะว่าขาขามันหักนะสนิมมันกินนะนี่พอขามันหักปุ๊บพัดลมมันแกว่งได้นะครับ มันให้ตัวได้ แล้วไอ้ตัวนี้มันแตกไปด้วยนี่พอมันแตกปุ๊บตัวนี้ให้ตัวได้ไม่มีจุดยึด มันยึดแค่ขาเดียวขาบนหม้อน้ำตีนี่ครับรอยรอยที่ตีเข้ากับหม้อน้ำนะใบพัดแตกหมดนะครับพัดลมต้องเปลี่ยนตัวหนึ่งนะนี่ไม่เหลือสักใบเลยหักหมด ตัวนี้ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเค ดูของก่อนมีหรือเปล่า เราเชื่อมขานะฮะเพราะว่าพัดลมตัวนี้มันไม่มีนะ ของใหม่ก็ต้องเบิกนอกอย่างเดียวนะตอนนี้ราคาสูงทีเดียว เราเชื่อมขาแข็งแรงแล้วนะครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะหักแข็งมาก แล้วก็พ่นสีดำกันสนิมไปแล้วก็เปลี่ยนใบพัดเป็นใบพัดมือสองของที่ร้านนะครับ เราถอดมาจากพัดลมของตัวปีศูนย์เจ็ดมันใส่กันไม่ได้นะแต่พัดลมมันใช้กันได้ ของลูกค้าที่ลูกค้าว่ามันมีเสียงเสียงก็คือใบพัดตอนขามันหักใบพัดมันแกว่งไปตีหม้อน้ำจนมันหักมันแตกหมดนะฮะแล้วสุดท้ายเอ่อหม้อน้ำก็แตกด้วย อืมโอเค ใบพัดขนาดเท่าเดิมนะใบพัดแท้นะครับ ไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ อืมโอเค หม้อน้ำใหม่นะครับนี่นะใหม่ๆกริบๆนะครับ หม้อน้ำใหม่หม้อน้ำใหม่ โอเค คลิปยังสวยๆนะครับนี่ เราก็จะมาประกอบชุดพัดลม น็อตต่างๆนะครับไป เรียบร้อยครับเราติดตั้งพัดลมเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะจัดการเข้ากับตัวรถ รถลูกค้าไม่มีหูยึดตัวล่างนะหูยึดตัวล่างมันจะเป็นหูยึดหม้อน้ำตัวล่างนะ ไม่มีมาเดี๋ยวเราต้องหาดูก่อนว่าเรามีหรือเปล่านะครับ ใส่หม้อน้ำใหม่เข้าไปแล้วนะครับเราจะมาเติม น้ำยาหล่อเย็นเข้าถังพักเราสังเกตดูฝาเห็นไหมนี่มันฉีกขาดหมดแล้วมันแข็งนะครับ ฝาหม้อพักนะยางเป็นเป็นยางมันแข็งไปแล้วมันมันเวลาเปิดปุ๊บการว่ามันฉีกขาดแบบนี้ต้องเปลี่ยนนะครับใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเกิดอากาศเข้าไปเป็นแรงดัน น้ำบ้วนออกมาได้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอะไรนะฮะของใหม่นะครับนี่ ยางนุ่มๆนะเราจะใส่แทนเข้าไปในของเก่าตัวนี้ที่มันแข็งแล้วมันขาดนะครับ ของใหม่ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับนี่มันจะไม่ขาดไม่ฉีกมันจะนุ่มด้วยนะของเก่ามันหมดสภาพนะครับก็ถึงเวลาต้องเปลี่ยน แข็งไปแล้ว เราก็จัดการเรื่องหม้อน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับยังเหลือไอตัวยึดหม้อน้ำตัวล่างที่มันไม่มีนะของรถลูกค้าตอนนี้เราเราเช็คของอยู่ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เราก็หาของเก่าของเราอยู่ว่ามีด้วยหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ต้องปล่อยไปอย่างนั้นแต่มันก็มีข้อเสียนะเพราะหม้อน้ำมันจะสั่นได้นิดนึงนะครับ เพราะมันยึดแต่ข้างบนแล้วก็มีท่อหม้อน้ำที่ยึดอยู่ แต่ถ้ามีตัวล่างมาเดี๋ยว มันจะยึดแน่นเลยจะดีกว่านะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเทสระบบความร้อนแล้วก็ อาจจะได้ล้างรถเลยนะแจ้งลูกค้านะ ก็มีเปลี่ยนอะไรไปบ้างเดี๋ยวเราจะปิดคลิปพรุ่งนี้นะครับ โอเคคืนนี้ก็เดี๋ยวเก็บรถเข้าร้านเนี่ยมาอีกแล้ว สองคันนะ เราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะเดี๋ยวเราจะดูระบบความร้อนนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนพัดลมตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่งสตาร์ทเลยนะ อุณหภูมิอยู่ที่ low ขึ้นมาร้อยสี่แล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พออุณหภูมิมันถึงสองร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วเนี่ย พัดลมทำงานแล้วอุณหภูมิจะลดลงหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สองร้อยสิบเก้าแล้วนะครับ พัดลมใกล้ทำงานสองร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ เสียงพัดลมทำงานแล้วนะครับ ลงมาสองร้อยยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบเก้า สองร้อยสิบเจ็ด สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบสี่ ค้างอยู่ที่สองร้อยสิบสี่นะครับตอนนี้ พัดลมข้างขวา เราสังเกตลมนะครับพัดลมข้างขวานะครับจะต้องถอดแก้ไขใหม่นะเพราะว่า มันเหมือนมันหมุนเป่าเข้าหม้อน้ำมันไม่ได้หมุนเป่าเข้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่ากลับด้านพัดลมแล้วเนี่ย พัดลมจะดูดอากาศออกมาทางหลังเครื่องหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้พัดลมมันดูดเป่าเข้าหม้อน้ำมันเลยทำให้อุณหภูมิลงช้านะครับแล้วมันค้างอยู่ตอนนี้กลับด้านพัดลมทางขวาแล้ว เดี๋ยวมันจะต้องเป่ามาข้างหลังเครื่องนะครับทั้งสองฝั่งนะ ตอนนี้อุณหภูมิร้อยหกสิบเก้าเดี๋ยวรอก่อนนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สองร้อยสิบเก้า สองร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ พัดลมทำงานแล้วนะ นี่นะครับ ลมเป่ามาด้านหลังนะครับตอนนี้เป่ามาด้านหลังแล้วนะ ชัดเจนนะครับ ตอนแรกมันเป่าไปข้างหน้านะ สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับอุณหภูมิสองร้อยสิบเก้านะครับ สองร้อยสิบเจ็ด สองร้อยสิบหก ตอนแรกมันค้างอยู่ที่สองร้อยสิบสี่นะครับตอนนี้ลงเร็วกว่าเดิมด้วยเพราะพัดลมทำงานถูกต้องแล้วนะครับสองร้อยสิบสอง พัดลมตัดแล้วนะครับตอนนี้พัดลมอยู่ทำงานแล้วอยู่ที่สองร้อยสิบองศานะครับ พัดลมอยู่แล้วนะนี่ โอเคตอนนี้ก็ทำงานปกติแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ประกอบแล้วก็ล้างแจ้งลูกค้านะครับรถเสร็จแล้วคันนี้ สำคัญนะครับพัดลมนี่สำคัญนะครับต้องเช็คดีๆนะ มีส่วนมากเลยกับระบบความเย็นนะครับของรถนะครับ เสร็จเรียบร้อยไปนะครับ เจ้า อาร์ วัน Alien สีดำคันนี้ปี ศูนย์เก้าถึงสิบเอ็ด นะ โฉมนี้ไม่มี daylight นะฮะ คันนี้ก็มีการก็คือหม้อน้ำแตกนะ ที่เราเปิดมาเจอลูกค้าขี่ไปออกทริป แล้วคราวนี้มันมีน้ำพุ่งมา ปรากฏว่า พัดลมนะครับพัดลมหม้อน้ำขาพัดลมมันหักไปข้างหนึ่ง แล้วใบพัดมันแกว่งมันแกว่งไปโดนหม้อน้ำจนใบพัดมันแตกหมดทุกใบนะครับใบพัดของพัดลมอะ แล้วก็ ด้วยการที่มันสั่นมันทำให้ ขาหม้อน้ำอีกข้างหนึ่งมันเขย่าจนรูยึดน็อตของที่อยู่กับหม้อน้ำอะแตกทะลุลงไปเลยนะครับ ก็เปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนพัดลม ฝาหม้อพักด้วยนะครับฝาหม้อพัก เพราะว่าหม้อพัก ฝามันเสื่อมสภาพแล้วเราเปิดมาเพื่อที่จะเติมน้ำยาหล่อเย็นฝามันแข็งกระด้างแล้วมันฉีกด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องความร้อนนะคราวนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย แล้วก็น้ำยาหล่อเย็นของใหม่ มีรายการประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคันนี้ หลักๆก็คือหม้อน้ำกับพัดลมที่มันเสียหายนะครับขายึดขายึดหม้อน้ำตัวล่างไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มีของนะถ้าสั่งก็ต้องรอนานอยู่สองเดือนเดี๋ยวต้องหาของมือสองไม่แน่ใจว่าเรามีเก็บไว้หรือเปล่าเราหาไม่เจอนะครับ โอเคคันนี้ก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้ารับรถกลับบ้านนะครับหรือว่าจะให้เราไปส่งเพราะว่าตอนที่เราไปอันนี้เราก็ไปรับมานะครับ โอเคใครสนใจส่งซ่อมนะครับ G-Devil Shop Superbike นะครับยินดีให้บริการทุกค่ายทุกคันนะครับอันนี้เพิ่งล้างเสร็จใหม่ๆเลยนะ อะไรฝุ่นเขอะนะครับตอนนี้ล้างเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่งล้างมาเนี่ยน้ำหยดเต็มพื้นอยู่เลย น้ำที่เราล้างนะครับไม่ใช่น้ำของรถนะฮะอ่าโอเครถก็สตาร์ทติดความร้อนปกตินะตอนนี้เรา test หมดแล้วพัดลมหม้อน้ำเราใส่เอ่อการว่าสายมันสลับอยู่ใบพัดมันหมุนตีกับให้ลมมันเป่าเข้าหม้อน้ำครับความร้อนมันเลยไม่ลงนะตอนแรกเรากลับสายใหม่ก็ตอนนี้เป่าเข้าเครื่องแล้วโอเคดูดอากาศนั่นเองนะครับ โอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ